แล้วแฟนทำงานอะไร
ช่วย
ช่วยแม่
ช่วยอยู่ที่ร้านเจ้าค่ะ
ร้านร้านอาหาร
ที่พัทยาเจ้าค่ะ
ที่พัทยาแล้วเนี่ยพัทยาด้วย
เจ้าค่ะ แต่ว่า
ไอ้ต้องใหญ่ต้องใหญ่ที่นี่
ขอโอกาส เขาชอบ เขาชอบไปวัดเจ้าค่ะ
อ่า
ช่วงนี้เขาก็เลยขอมาอยู่ที่บ้านลูกเจ้าค่ะ
อ่า
อยู่กับแม่ยาย ส่วนลูกก็ไปอยู่กับแม่ย่าเจ้าค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ครอบครัวใหม่นะมันทิ้งทิ้งลูกกับกับกับแม่กับยายนะ อะไรยายก็ต้องดูแลลูกนะฮะเออ
ดูแลทำกับข้าวให้กิน
เออเออ มันต้องเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องต้องใหญ่ที่อุดรนะเวอร์อุบลนะเวอร์โคราชนะเวอร์เวอร์ขอนแก่นนะอีสาน นะ
อีสานดีที่สุด
ใช่อีสานดีที่สุดเวอร์เชียงใหม่นะ มีสองที่นะ
เชียงใหม่เขาจะเผาหญ้าทุกปีเจ้าค่ะ
อืมอ๋อก็ที่เมืองเลยก็เหมือนกัน
ครับ
โอ้
นะ ไปที่ไหนก็ต้องเผายานะ มันผิดกฎหมายยิ่งเผา
ครับ
ชาวนาชาวนา
ครับ
ไม่สนใจเรื่องเรื่องกฎหมาย เนี่ยเนี่ยพัทยาก็อีกไม่นานจะเป็นใต้ใต้ใต้น้ำแล้ว ฮะ มันไม่ได้ยินเหรอ ฮะ
ได้ยินอยู่ครับ
เออ มันทั้งทั้งทั้งกรุงเทพทั้งทั้งพัทยาทั้งทั้งภาคใต้นะมันอยู่ใต้น้ำ
อยู่ใต้น้ำอยู่สูงกว่าเพื่อน
แต่อีสานอีสานก็มันมันอยู่สบายสบาย
ครับ
ที่ราบสูง
นะ
จะได้กลับมาอยู่กาฬสินธุ์นี่แหละ
มัน หลังจากหลังจากโคราชมันจะขึ้นไปนะฮะ
ครับ
หลวงปู่ธาตุขันธ์แข็งแรง
ก็ พออยู่ได้
มีพระอยู่กี่รูปครับ
เออช่วงนี้ก็ สี่ลูก
อ๋อครับ
ดื้อบ่
ไม่ไล่ออก คนไหนที่ดื้อก็ไล่ออกนะ
ผู้ใดดื้อไล่ไปโลด
ช่วย อ่า บางครั้งก็มีสิบสิบองค์หรือสิบสององค์ไล่หมดแล้วสุดท้ายก็สี
ครับ
มันดื้อนะ ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันโน้นก็ไม่อยากฟัง สั่งวุ่นวาย
เป็น solution ง่ายที่สุดไล่ออก
ก็หลวงตาทำเหมือนกันนะ
<laughs> ตามหลวงตา
ตามหลวงตา เนี่ยเห็นไหมนี่มันสงบ
ครับ
ไม่ได้สั่งอะไร ไปที่ไหนไปวัดไหนก็ไม่ได้ก่อสร้าง
อืม
หลวงตาไม่เคยสั่งอะไร
ครับ
นะ ให้เงียบ มาภาวนาสั่งภายใน
ครับ
ไม่ได้สั่งเนี่ยสั่งเจดีย์หลวงพ่อถวายสั่งเจดีย์ใหญ่ กี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านหกร้อยล้าน
พันล้าน
พันล้านนะ บ้ามัน ทุกองนะมันเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินนะเพื่อสร้างก่อสร้างนี้ เนี่ยหลวงพ่อก็มีเงินก็ใช้เพื่อโรงพยาบาลเพื่อโรงเรียนนะเนี่ย ไม่ต้องการอะไร
หลวงตาบัวท่านเคารพหลวงปู่มั่นมาก
อืม
ท่านไม่ให้ทำใหญ่กว่า
อืม
ต้องเล็กๆกว่า
ไม่ก็ก็ก็บางทีก็ก็เห็นว่าไม่ไม่สมควร นะ
ค่ะ
ไม่ไม่สมควรนะสั่งนี้สั่งโน้นนะ สั่งเจดีย์ เนี่ยของเราบวชนะพระมาบวชเพื่อหา หาทางออกจากทุกข์ เนี่ย เออยังมีทุกข์มากนะฮะ เออเนี่ย ต้องหาทางออกภาวนาปฏิบัติ สู้ฟัดกับกิเลสนะ แต่ของเราก็ฟังแต่กิเลส
ส่วนมากกิเลสมันจะชนะ
เออใช่ นะยอมแพ้ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว อะไรเรียบร้อย Everything you you need to check if the life is life and the neutral is neutral.
เราก็กลับไปหลวงปู่แค่นี้แหละ
Your office is small, but I still clean, you know.
นี่ก็ดีใจ
Yeah, the office has power.
Now I I I wanna I didn't connect the toilet.
Yeah, forget about it.
So no problem.
No, no. You come on, you come on, uh, on Thursday, and then you can connect the power, you know, to the toilet.
เป็นโซลาร์เซลล์ครับไฟฟ้าหรือว่าเป็น
ส่วนส่วนมากก็โซลาร์เซลล์
อ๋อครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ดี
ยอมยอมถวาย
ครับ
เป็นพลังงานสะอาด
แล้วมีคำถามไหม
มีคำถาม
อยาก เคยปวดเป็นพระไหมอย่าอย่าฟัง
อยากถาม
ปิดหูปิดหู เคยบวชเป็นพระไหม
ยังยังครับ
อ๋ออ๋อมีอายุเท่าไหร่สามสิบอะไร
สามสิบสามครับ
ตักลายมาเลย
สามสิบสาม บวชหกเดือนนะ ผมบอกว่าอย่าฟัง
เขาก็ให้บวชอยู่ค่ะถ้าบวชก็จะอนุโมทนา
ก็หกเดือนก็ไว้ได้นะ
ขอโอกาสหกหกเดือนก็ได้เจ้าค่ะ
นะหกเดือน
แต่ว่า
อนุญาตแล้ว
อืม
แต่ว่าแต่แต่ว่าถ้าถ้าตลอดไปก็ยังไม่แน่ใจเจ้าค่ะ
เนี่ย
อะไร
ถ้าตถ้าบวชตลอด
ถ้าตลอดชีวิตยังไม่ให้บวชให้บวชหกเดือน
เอาใจ
ก็ก็ยอมรับตามตรงเจ้าค่ะ
มันก็รู้
ยังมีกรรมผูกพันกัน
แล้วก็ก็สำหรับสามีผมก็เหมือนกันนะ มันไม่ไหวบางทีก็ไม่ไหวนี่บวชสามเดือนแล้วอ๋อไม่ไหวแล้ว
เพราะปวดเข่า
ปวด ก็หลวงพ่อก็ปวดเข่าเหมือนกันฮะเนี่ยมันก็ เดี๋ยวปวดหลังนะฮะปวดหลังปวดนี่ปวดเอวปวดนี่โอ้นะไม่ได้ปวดฮะฮะ
อ่า ต้องปวดทุกอย่าง
คนแก่ก็รู้นะความปวดนะฮะ คนนุ่มอาจจะยังไม่รู้นะ มันออกนั่นต้องออกกำลังด้วยนะ มันมันทำอาหารกันกินนะมันดูนี่แล้วมันมันหนักนะ
ครับ
สำหรับเอวสำหรับหลังนะ ปวดเข่า โยมต้องออกกำลังพระไม่ต้อง เดินจงกรมก็พอแล้ว
ครับ
เดินจงกรมนั่งสมาธิฮะเนี่ยฮะ นี่นั่งสมาธิกี่นาทีห้านาทีเหรอ
ประมาณนั่งจริงๆสวดมนต์เสร็จก็นั่งห้านาที
ห้านาทีแล้ว โอ้ยปวดเท้าปวดนี่ปวดโน้นปวดนั่นนะแต่แต่แต่เมื่อกินข้าวนะรวมกันนะสามชั่วโมงไม่ปวดอะไร
ใช่อยู่ค่ะ ไม่ปวด นั่งดูทีวีก็ไม่ปวด
นั่งนั่งดูและนั่งคุยกันก็ไม่ปวดนะ แต่นั่งสมาธิปวดนี่ปวดโน้นเดี๋ยวขาหักเดี๋ยวหลังหักเดี๋ยว
กิเลสมันร้ายมาก
ทำลายทำลายทำลายร่างกายนี่อ่ะฮะนี่ หลวงพ่อก็รู้หมด รู้จักกิเลสดีมาก สู้ฟัดกับกิเลสมานานแล้ว
ลูกก็เลยภาวนาตอนเวลานอนด้วยก่อนนอนเราก็ท่องไปเรื่อยๆ
ใจสงบนะ
พอนั่ง
ใจมันสงบก็มีสติเมื่อมีสติก็เป็นเหมือนตาเรานะ ส่วนมากก็คนก็ไม่มีสตินะอยู่ในพัทยาคนก็ไม่มีสตินะ เออ
ไม่มีแล้วค่ะเด็กบ้านนอกอย่างนี้ก็ไม่มี
เออ คนตาบอดนะช่องนี้ช่องโน้นก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมาจากไหนนี่นะ แต่ของเราเป็นชาวพุทธก็รู้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันที่ของเราเจอกันมันก็เป็นกรรม หืม นะมีเป็นเศรษฐีก็เป็นกรรมไม่ใช่เป็นเศรษฐีเราเป็นชนชนนะเราก็เป็นกรรม
เจ้าค่ะ
นะนะ
จนรวยก็มีกรรมเหมือนกัน
เออรวยก็มีกรรมนะสวยงามก็มีกรรมนะฮะกิเลส
กิเลสก็มีกรรม
น่าเกลียดก็มีกรรม นะทุกสิ่งทุกอย่างนะมาจากนี้เนาะ และชาติหน้าจะอีก ก็ต้องทำงานอีก
ชาติหน้าก็เหมือนเดิมนะ
เออ เออคนแก่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดใหม่นะเดี๋ยวฝึกฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดฮะ สิบหกปีก่อนใช้ร่างกายนี้ได้ ฮะ จำได้ไหม ฮะ
แข็งแรง
เออ มันจะจะมีแรงนะแรงสามสิบปีนะสามสิบห้าปีนะก็ลดลงลดลงลดลงเสื่อมไปเสื่อมลงนะฮะ แล้วเอาไปอะไรได้ฮะ นอกจากกรรมนะ
นอกจากกรรม
เออ นอกจากบุญกับบาปนะเอาไปชาติหน้านะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างครอบครัวสร้างลูกสร้างเมียนะทำนี่สร้างบ้านทำทำโรงแรมก็อะไรนะเสียหมด ชาติหน้าก็ต้องสร้างอีกฮะ คนไหนจะเป็นนายกนะนะนายกรัฐมนตรีนะก็ชาติหน้าก็ต้องเดินอีกนะ เพราะว่าไม่ได้เกิดเป็นนายกรัฐมนตรีและของเราไม่ได้เกิดเป็นพระนะ เกิดเป็นโยมเหมือนกัน มาพระพุทธเจ้าก็เกิดเป็นโยมนะฮะ
ครับ
และฝึกฝึกยี่สิบปีก่อนก่อนศึกนะเอาก่อนก่อนออกบวชนะ และต้องฝึกอีกนะต้องฝึกภาวนาอีกนะเมื่อเมื่อรู้จัก ประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าต้องฝึกนะนั่งสมาธิอันนี้มันไม่ใช่ง่ายนะ ต้องฝึกทุกครั้งนะทุกครั้งที่เกิดมาเป็นมนุษย์ฝึกอีกฝึกอีกฝึกอีกนะนะจะง่ายขึ้นจะง่ายขึ้นแต่มันต้องฝึกอีกนะ
ลูกจะฝึกเพิ่มเจ้าค่ะ
ครับ
หลวงพ่อต้องฝึกอีกเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
นั่งสมาธิโอ้โหนี่สองปีโอ้โหทุกข์มากทุกข์มาก
สองปีแรกนะคะ
ไม่อยากนั่ง นั่งสิ
ขี้เกียจ
ฮะ ก็เหมือนกัน เข้าใจ
ครับ
นะมาที่นี่เขาก็พูดพูดหกเดือนนะ
อนุญาตไหม
อนุญาตแล้ว หกเดือน
หกเดือน
แล้วมันจะเห็นจะมีมีบุญนะเป็นบุญนะสำหรับสำหรับแม่ก็เป็นบุญนะ
สาธุ
สำหรับภรรยาก็ก็ก็เป็นก็เป็นเป็นบุญเยอะสำหรับญาติกับโยมก็เป็นเป็นบุญได้นะเหมือนกันนะ
สาธุค่ะ
แต่ต้องสู้กับกิเลสนะอันอื่นก็เป็นบาป
ครับ
เข้าใจมีมีคำถามไหม
อืม
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
อ่า
เออ ที่นี่ก็รับโยมมาปฏิบัติธรรม
ก็ก็เห็นอยู่เวลางานที่นี่ก็เห็นอยู่นะ ไม่ว่าเป็นคนไทยไม่ว่าเป็นคนเอ่อคนฝรั่งนะ บางทีก็มามาวันเดียวนะ <laughs> บางที่บางคนนะที่อุดรที่อุดรที่หัวไซเนี่ยมามาเอ่อคืนเดียวนะนะนะ ตอนบ่ายก็ก็มาแล้วตอนตอนเช้าก็ก็ออกไป สองวันก็ได้นะบางบางที่ก็อยู่สามวันนะ แล้วแต่ ทุกคน มันความสุขเกิดในใจความทุกข์เกิดในใจเวลาอยากหาความสุขนั้นมันต้องไปในใจฮะ ฮะแต่แต่มันกิเลสก็ไม่ไม่โอกาสให้เข้าไป
เจ้าค่ะ
นะ
กิเลสมันจะได้ไม่เข้าไป
อ่าไม่ให้เข้าไปเพราะว่าเวลาเข้าไปกิเลสก็ไม่มีอำนาจ อืม แต่ความสุขอยู่เต็มที่นะ หาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หาความสุขหาแต่ความสุขภายนอกนะ เสื้อผ้านี้เสื้อผ้านี้ของ <laughs> รองเท้านี้รองเท้าโน้นกระเป๋านี้กระเป๋าโน้น
เมื่อเช้าลูกไปซื้อ สีย้อมเห็นผ้าไหม ซื้อนิดนึง
ก็ไม่เป็นไร
กิเลส
โอเคแค่นี้อ่ะ
ครับ
แล้วจะพักพักที่ไหนวันนี้ พักที่อุดรเหรอ
อ๋อเดี๋ยว
ลูกจะกลับพัทยานี่
กลับกาฬสินธุ์ส่งแม่ขึ้นเครื่องบิน
อ๋อเครื่องบิน
ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วแล้วมีสองคนจะจะไปเมื่อไหร่
กลับท่าคันโทกาฬสินธุ์เจ้าค่ะวันนี้
อ๋อวันนี้จะไป
กลับคืนนี้แล้วครับ
ก็เลยสิโนยมันสี่ชั่วโมง
ถ้ากันโทรชั่วโมงครึ่งครับ
ท่าคันโทแค่ชั่วโมงครึ่งเจ้าค่ะเลยกุมภวาปีไป
ฮะ
ต้องไปถาม
นิดนิดหน่อย
ใบภาวนาเนาะ
อ๋อนิดอ๋อกาฬสินธุ์เลย
ยังไม่ถึงในเมือง
นะโอเคโอเค
เจ้าค่ะ
โอเครับพรนะ
ครับ
ยะถาวาริวหะปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพภวันตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะปิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
อ่า
โอเคเดินปลอดภัยนะโอ้ยพัทยาแล้ว
ครับ
เครื่องนั่งเครื่องบินสองชั่วโมงนะเราต้องเปลี่ยนที่ต้องเปลี่ยนที่
ช่วง
แล้ว
กรุงเทพ
ไม่ไปแล้ววันนั้น
ไม่
ไม่ครับเดี๋ยวก็นั่ง แท็กซี่ต่อ
นั่งนั่งแท็กซี่ก็โอ้ยก็สองชั่วโมงนะ
<laughs> ก็จอดใน ตู้
มีตู้
พัทยา
มีตู้เหรอ
จากกรุงเทพนะ
ครับจากสนามบินชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งนะ
ครับ